แม่มดตะนอยเปิดเตาแล้วจ้า
วันนี้จะพาทำพะโล้บ้านแท้ๆ
ฉบับแม่มดตะนอย
น้ำซุปเข้มข้น
เนื้อหมูเด้งๆนุ่มๆ
พร้อมกันแล้วไปดูวิธีทำกันเลย
ขั้นตอนแรกเราจะมาต้มไข่ก่อนใส่เกลือในน้ำต้มไข่ด้วยนะระหว่างที่รอไข่สุกเราก็จะมาตำสามเกลอก
ระเทียมรากผักชีพริกไทย
ตำให้ละเอียดเลยนะ
เมื่อตำละเอียดแล้วพักไว้เราจะมาหั่นหมูสามชั้นกัน
หั่นให้ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะเวลาตุ๋นไปเนื้อเขาจะหดลง
ถ้าใครไม่ชอบชิ้นใหญ่เกินไปจะหั่นเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะไม่ว่ากัน
เมื่อหั่นหมูเสร็จแล้วเราก็มาดูไข่อ้าวสุกพอดีเรามาปอกเปลือกไข่กันค่ะเมื่อปอกเปลือกไข่แล้วก็คลุกซีอิ๊วดำทิ้งไว้
ทีนี้จะทำให้สีไข่เข้มเร็วขึ้นจากนั้นเราตั้งหม้อหรือตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป
นำสามเกลอลงไปผัดให้หอม
เมื่อผัดให้เครื่องสุกประมาณหนึ่งแล้วก็ใส่โป๊ยกั๊กอบเชยลงไป
ผัดผัดผัดให้เครื่องหอมเข้ากันดีแล้วเราก็จะตักมาพักไว้ก่อนขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเคี่ยวน้ำตาลปี๊บกันค่ะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเคี่ยวด้วยไฟกลางค่อนอ่อนขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะคะหมั่นคนคนคนเคี่ยวไปเรื่อยๆอย่าวางมือนะเดี๋ยวน้ำตาลจะไหม้เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวไปให้สีออกน้ำตาลเข้มเลยนะสีออกน้ำตาลเข้มแบบนี้เราก็จะเติมน้ำปลาลงไปค่ะจากนั้นก็ผัดผัดคนๆให้เข้ากันตอนนี้ใช้ไฟอ่อนก่อนนะเดี๋ยวจะไหม้เข้ากันดีแล้วก็ใส่ผงพะโล้ลงไปคนให้ผงพะโล้ละลายจากนั้นเราจะมาปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวซีอิ๊วขาวรสดีแล้วก็คนให้ส่วนผสมมันเข้ากันอีกครั้งหลังจากนั้นเราก็จะนำสามเกลือที่เราผัดไว้ลงไปผัดรวมกันขั้นตอนนี้หอมไปทั่วบ้านแล้วก็ไปถึงข้างบ้านเลยจ้าผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่หมูสามชั้นลงไปผัดหมูสามชั้นของเราให้เข้าเนื้อแล้วก็ให้เนื้อตึงๆเลยนะเมื่อผัดเนื้อหนังหมูให้ตึงๆแล้วเติมน้ำสะอาดลงไปเติมน้ำเผื่อเวลาตุ๋นน้ำจะลดลงด้วยนะจากนั้นใส่ไข่ที่คลุกซีอิ๊วดำไว้ซีอิ๊วดำที่ติดอยู่หม้อก็ใส่ลงไปด้วยนะคะเติมสีสันจากนั้นก็ใส่เต้าหู้พวงลงไปแล้วเราก็จะตุ๋นต่อในไฟกลาง สี่สิบห้าถึงหนึ่ง ชั่วโมงหรือมากกว่านี้ระหว่างตุ๋นก็หมั่นช้อนฟองออกด้วยนะครบเวลาแล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยจ้าใส่ผักชีโรยหน้าไปหน่อยสวยงามกลิ่นหอมยั่วน้ำลายมากซุปเข้มข้นหมูเด้งละลายในปากไข่ก็เหนียวหนึบตามฉบับไข่พะโล้สูตรนี้อีแม่บอกเลยเสน่ห์ปลายจวักจบหม้อพะโล้แล้วค่ะถ้าคุณเห็นคุณค่าของอาหารบ้านๆที่ทำได้จริงในทุกครัวฝากกดติดตามให้แม่มดตะนอยด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย